สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก คอหวยนักเสี่ยงโชคทุกท่านครับที่กำลังเข้ามาติดตาม รับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องคนแชร์หวยอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสี่ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะนำพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับไปดูข้อมูลแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา แล้วก็แนวทางตัวเลขฮานอยนะครับของแอดเจฟองเบียร์ ก่อนที่จะนำพาเพื่อนๆนะครับไปดูข้อมูลแนวทางตัวเลขก็ฝากเพื่อนๆครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับ YouTube ช่องคนแชร์หวยด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางตัวเลขในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับของเจ๊ฟองเบียร์ฮานอยปกติบวก วี ไอ พี บวกดานังนะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสี่ ครับ วันนี้เจ๊ฟองเบียร์ให้วิ่งรูด ศูนย์ กับ สาม ฟัน ศูนย์ นะครับ สองตัวก็จะมี สามหนึ่ง สามหก สามแปด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เม็ดเดียว ศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ นะครับขอบคุณข้อมูลแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์ครับ สำหรับข้อมูลแนวทางนี้นะครับเป็นลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์นะครับวันนี้เจ๊ก็ให้วิ่งรูด ศูนย์ กับ หนึ่ง ฟัน หนึ่ง มานะครับ สองตัวก็จะมี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เม็ดเดียว หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า นะครับขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ฟองเบียร์ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับจึงขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ